สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับวันนี้เอาคันเดิมนะครับ อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ มาทดสอบผานหัวหมูของอ่า อำเภอภูเขียวนะครับเอามาแก้นะครับผม มาคู่กันกับไอตัวสี่ใบนะครับไอผานจานที่เป็นสี่ใบอะครับ ก็เอามาทดสอบนะครับถ้าโอเคก็จะจัดส่งพร้อมกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยเหมือนเดิม อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับต่อท่อนะครับเมื่อวานยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่บังสายพานนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับพร้อมส่งนะครับคันนี้นะครับพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็ เอาผาน จานสามใบใส่ก็พร้อมส่งเลยนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันทีว่าไอหัวหมูสี่ใบเนี่ย ไอหัวหมูสามใบเนี่ย เป็นยังไงนะครับไอหัวหมูนี่ผมไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับคือลูกค้านำมาให้แก้ไขนะครับอันนี้คืองานแก้ไขนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะหนักกว่านี้นะครับแล้วมันไถไม่ได้นะครับไอใบสุดท้ายมันจะปักเกินนะครับเดี๋ยวมาลองดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เอียงองศาตามที่ผมได้ ไอสร้างไอตัวหัวหมูสามใบขึ้นมานะครับก็คือลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าหัวหมูตัวนี้มันจะใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่าตัวที่ผมสร้างนะครับเพราะว่าไปใช้กับไอตัว แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม
เป็นงานชิ้นแรกของช่างที่นี่ครับรู้สึกว่าความรู้สึกของผมคิดว่าเขาจะใช้ เหล็กเยอะเกินไปนะครับแล้วก็เวลาไถ เดี๋ยวก็ใบหน้ากินใบหลังไม่กินหรือว่าใบหลังอาจจะปักลึกไปก็เลยเอา ผานขี้เมามาใส่ให้ครับ เครื่องสิบสี่แรง น่าจะใส่สามใบได้เห็นช่าง ทำหลากหลายรูปแบบ ครับอันนี้ว่าจะเอาไปให้แก้ไขครับ
ก็ใบแรกไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าล้อมันไม่จมนะครับใบแรกมันขึ้นอยู่กับล้อนะครับ ใบแรกมันขึ้นอยู่กับล้อว่าล้อมันจะจมมากจมน้อยถ้ามันจมถ้ามันจมมากมันก็กินนะครับถ้ามันจมน้อยมันก็ไม่กินนะครับเพราะว่าองศาผมเอียงนะครับ ผมทำองศาเอียงตามมันตามล้อขวาลงร่องนะครับ นี่นะครับ ก้อยมาฝั่งนี้ เดินมา อันนี้นะครับปกติของลูกค้ามันจะเป็นรูล่างนะครับ นี่นะครับเสามันนะครับไอตัวหางปรับนะครับ นี่ผมทำไอเทมโปไว้นะครับ คือไว้ทดสอบนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าไอตัวสี่ใบเมื่อวานอ่ะมันต่ำนะครับเราก็ปรับยากนะครับผมก็เลย ทำเสาขึ้นมาอีกเสาหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าทดสอบเสร็จผมก็ถอดออกนะครับให้ลูกค้าไปใช้ตัวล่างนะครับเพราะว่ารถลูกค้าเป็นของตัวล่างนะครับ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือเออสุดยอดสุดยอด โอ้ลงมาเลยไม่ต้องขับแล้วมันไปเองแล้ว <laughs> โอเคโอเค โอ้นิ่งแล้วนิ่งแล้วสุดยอดเลย โอ้สุดยอดสุดยอด ปล่อยมือเลยลูกเบสปล่อยมือเลย เอาวิวสวยๆก่อนนะครับ ทุกคน <laughs> ชมบรรยากาศบ้านเรานะครับผม สารคามนะครับ ในพระอาทิตย์อยู่ไหน นี่อยู่นี่ <laughs> เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบหัวหมูสามใบงานแก้นะครับผม อำเภอภูเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวขยับผานใบสุดท้ายเข้ามาอีกนะครับ สักนิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้งานแก้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมส่งนะครับทำสีนะครับ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ